เปิดแล้ว Nigiwai Sushi ราไวย์ภูเก็ต ที่สุดของอาหารญี่ปุ่นเกรดพรีเมียม ที่คุณต้องลอง
คนที่ชอบชีสอะห้ามพลาดเลยมาก
โคตรดี เอาเลย
อร่อย
วัตถุดิบสดใหม่ ส่งตรงจากญี่ปุ่น ปรุงสดทุกจาน โดยเชฟมืออาชีพ เมนูหลากหลาย ครบ จบในที่เดียว
คือโชยุของนิกิวาอิเราเรียกได้ว่าเป็นสูตรเด็ดเลยนะ เพราะว่าเราอะคิดสูตรเอง เพื่อให้เข้ากับปากคนไทยรสชาติที่ถูกปากคนไทยมากขึ้น
คนไทย
อีทเลยนะ
โอ้โห
อืม ตึ้งขึ้นมาเลยอืมลอยเลย
ขึ้นสวรรค์ ขึ้นสวรรค์เลย
พิกัดร้าน Mix Mall ราวายนะ ตรงข้ามหาดราไวย์ภูเก็ต กดติดตามเพจไว้เลย อัปเดตโปรเด็ด โปรโมชั่นใหม่ก่อนใคร แล้วมากันเยอะๆนะ